อือหือไหนตังมาให้ปะ ค่าตั๋วครับผม
เด็กสอง
โอเคค่าตั๋วครับ เออเอาใส่ปะ โอเคไปซื้อตั๋วเลย
เอาแบงค์เงิน
ใส่ไว้ใส่ไว้ ป้าพูดเล่นเฉย
ไปไป
ที่มาที่ไหน
ในด้วยเขา
ไดโนเสาร์ที่ไหนเยอะ
ญารีน่า
ดูไดโนเสาร์เนาะ ไดโนเสาร์ อืม อ๋อ
อังเปาไม่ได้กินนะนี่
หืม
อังเปาเขาไม่คิดเด็กน้อย
อ๋อเออไม่คิดก็ดีดิ
แต่เรานี่แหละ
วันนี้พาเด็กๆมามาเที่ยวนะเด็กๆเด็กๆนี่ก็เด็ก นี่ก็เด็กครับ
สี่สิบสี่สิบสี่สิบอันนี้สี่สิบ
นายเอาเด็กครับ
นี่ของเด็กนี่ของเด็กน้อยยี่สิบบาทของผู้ใหญ่สี่สิบ
อืม อืม
อ่า
ใช่ดูไหมเธอ
ที่ไหนข้างหน้านี่ตัวเอง
ไดโนเสาร์
ช้างเขียว
มาปุ๊บปวดเยี่ยวปุ๊บ
แน่ ไปเยี่ยวที่ไหนล่ะเนี่ย
ของคุณแม่ค่ะเยี่ยวห้องน้ำอยู่นู่น
ที่น้ำร้านอาหาร
ห้องน้ำนู่นก็ได้
ไหนยืนนะถ่ายรูปสิ
ยืนตรงนี้ตรงกลาง
โอ๊ยไปดมหำมัน
ไม่ถ่ายกับเราอยู่ดิ
ไปกันน้องเถอะละ
ไหนยืนนี้
เปาหันหน้ามาเปา
เดี๋ยวนี้ไป
เออหันหน้ามา
กดไลค์วะ
เอาหูก่อนไปอยู่กับน้อง
ไปอยู่ใกล้หามันทำไมใกล้ลูกกดไลค์ เออ อืม
ไม่ยังนี่
บัว บอม
อันนี้เขาเรียกตัวอะไร
บัว
วัว
บัว
แม่
มองอะไร อันนี้เขาเรียกอะไรเกวียน
ตุ่มไปจับตุ่ม
ไปจับตูดมันทำไมอ่ะ
ไปไหนเนี่ยมาเด้อมาเด้อ
ตกเด้อ
อาปวดเยี่ยวแล้ว
เออนี่จะพาไปเยี่ยวนี่ไง หนึ่งห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำร้านอาหารก็มี
อาหารไปไปร้านอาหารไม่ไกล
แม่ได้มาใครแม่ หุ่นตาปูไว้หุ่น
จะขึ้นไปข้างบนนั้น
โอ้ยน้องที่มันก็ยังคือน้อง
อืม
บิ๊กบิ๊ก ทำไมมีบ้างยายสุดท้าย
อืม แล้วไดโนเสาร์อยู่ไหนเปล่า ไดโนเสาร์อยู่ไหน
มันมีอะไรอยู่ในนี้
นี่เหรอ
ก็มันมันตกเขาบ่ได้เปิด
โอ้ยมันบ่หอนดอกเขามีละอองอยู่ประจำ
เปิดแมสดีกว่าหายใจไม่ออก
ไปเดินต่อไป
ไปไหนต่อ ไปตรงไหนต่อ
อยากไปกระเป๋าหน่อย
เอ้าเขาก็พายของใครของมันเลยเนาะ พายของใครของมันเลย
ชีวิตตายให้
บรรยากาศวันหยุดนะครับก็คนจะเยอะนิดนึง
นี่ใส่กับว่า
โอ้โหการบ่
แม่คือขั้นนี่
มันจะขับไปเลยนะนะ
แม่แม่แม่
ไหนนั่ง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 กระปุกเลย อืม
ยายอยากนั่ง
ไหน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 นั่งนั่ง เพื่อนเหรอนี่ไง
เอาขับเลย
ขับไป
ขับมาเนี่ย
นั่งขับเลยยืนก็ได้
จะขึ้นไปไหม
อืม
ยืนขึ้นเออ
ไหนครับ
แม่แม่
อ้าวอ้าวอ้าวขึ้นแล้วนี่ขับสิ
แม่ แม่
เออ
แม่แม่
เออ ขับไปเลยเออ
ขับเหล็กทั้งคัน พอแล้ว
เออ
ตรงหุ่นยนต์
เออเขาเอามาตั้งตรงนี้ไง
ไหนหุ่นยนต์ตรงไหน
นั่น
เปาตัวใหม่มาตั้งไงเปา มีเป็ดด้วยอ่ะให้ขับด้วยอ่ะดูตัวเอง
อืม
ไม่เป็นได้ครับด้วย
ไหนไปยืนตรงนู้นดูดิ
อยากขับอ่ะ
ไปได้แล้วมา จะรีบไปไหนมานี่
ไปดูหุ่นยนต์
ก็ใจเย็น
ออกให้หน่อย
เล่นก็ได้
อุ้ยแมทดูสายระเบียบ
เรื่องจะหมดใส่เน็ตอันนี้ ใส่ที่ละ โอ้ย ไปนั่งดีๆ
นี่นี่เขาหานั่งซื่อๆบนนี่
นั่งดีๆว่ะ
ก็นั่งนั่งได้
เขาก็ให้นั่งขับคอนนั่นน่ะเนาะ
เฮ้ยมีปลาด้วยว่ะ
ตกเด้อระวังเด้อ
ๆอืม
ต้อง
เฮ้อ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 ตกลงไปเด้อ
มีปลา มีปลา
อืม
อ้าวขายเขา
อืมบ่แน่ใจว่า เป็ดไทย
ลุงลุง
แต่ไม่ไทย
ไหนมานี่มานี่
ถึงไหนแล้วนี่
ใส่มองไหนขายกาแฟกระป๋อง
หุ่นก็ได้
นู่นมันอยู่ตรงนู้น
บ่
ของขายมันอยู่ฝั่งนู้นนู่นตรง
ก็จะไปหอดกาแฟใต้พอดี
อือ
กาแฟอยู่ไหน
นั่นไงร้านกาแฟอยู่ตรงนั้น
อืมก็นางก่อน
ฟองมัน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 
หืม
มันซื้อได้นะในร้านอาหารอ่ะ
กูปองบอก
เออถ้าเขาบอกว่าแลกในร้านอาหารได้นะคะ
ย่านี่ย่าเหรอมันไปก่อนเพื่อนเลยเลีย
เซลฟี่ เรา
อืม
เลย
ถอดแมสก่อน ถอดแมสก่อน
พริกไม่ใส่แมสเลย
ใส่เน็ตใส่เน็ต โอ้ย
เราก็เพิ่งใส่โควิดนะ เราก็เพิ่ง
อืม อืม
ของเธอแล้วนะ
ปวดเยี่ยวอีกแล้ว
ไปปวดเยี่ยวบ่อยแท้
กินน้ำเยอะ มีรถอีกแล้ว ผมเข้ามา
วันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนเยอะมาก อืมมีไส้ด้วยนะใช่ไหม
ไหนพี่บิ๊กไม่เอาบ่
ไม่ได้น้ำนะพี่ อืมอร่อย อืมไส้ดูไส้ดิ อืม ดูไส้ดิดูไส้ อืม
จับข้างเดียว
อือหือโคตรเท่ กดไลค์ยังไงมือกดไลค์อย่างนี้
จับบ่ถึง ขยับเข้ามาอีกวะ ขยับขึ้นมาอีกได้ไหมเปา
ยืนได้ยืนได้
เออเออเออยืนเลยอาจารย์เออ
หนึ่งสองสาม
อยู่ฝั่งนี้ยังไงต้องเดินไปฝั่ง
ว่าสิ่งแบบมันว่า
เอาแม่เปาหายไปไหน
อยู่กับย่า
เขาใส่เยอะ ตัวเล็กมาเลย
แท้ครับเด็กแท้
เด็กก้อง
เด็กทั้งคัน
ไหนคนขับรถยังไงนี่ มีใบขับขี่ไหมครับ มีใบขับขี่ไหมครับ
ใส่เกียร์ด้วยใส่เกียร์ด้วย
มีใบขับขี่ไหมครับนี่
เกียร์ด้วยเออใส่เกียร์ด้วยเออ
มีใบขับขี่ไหมครับ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวไหนเหรอ อืม
ร้อนเว้ยแอร์ก็ไม่เปิด
อืม โอ้โห อืมโคตรซิ่งเลย
ปีดปีด
อืมขับรถไปไหนนี่ ขับรถไปไหน
ปีด ไปเที่ยว
โอ้ขับรถไปเที่ยวเลย
ปีดปีด อันนี้พวงมาลัยพังพอดี
อืม อืมไทยวิกซิ่งเลยใช่ไหม ไทยวิกซิ่งเลย โอ้โหไทยวิกซิ่งเลยอะ อืม ไทยวิกซิ่งเลยใช่ไหม โอ้โห นี่ไหนใส่เกียร์ไงใส่เกียร์ ไหนใส่เกียร์ไง อืม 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 สุดยอดเลยขับรถ โอ้โหขับตีนครับดูเท้าครับ เหยียบคันเร่งไม่ถึงครับโอ้โห โอ้โหขับรถครับ โอ้โห ซิ่งจังเลย